การทำโปรไฟล์บน Discord ขั้นแรกให้ไปที่หน้าเว็บตั้งค่า เลือกไปที่เมนูจัดการโปรไฟล์โดยจะมีแบบสาธารณะและแบบเฉพาะบนเซิร์ฟเท่านั้น ให้กรอกข้อมูลที่ต้องการเปิดเผยลงไปได้เลย และไม่ควรกรอกข้อมูลส่วนตัวเช่นเบอร์โทรหรืออีเมล หลังกรอกเสร็จให้กดปุ่มบันทึก ต่อไปเรามาดูข้อมูลที่ใส่ลงไปกันค่ะ ทุกเซิร์ฟเวอร์ที่มีเราอยู่ข้อมูลโปรไฟล์สาธารณะจะแสดงเหมือนกันหมด ตอนนี้ฉายาและคลาสที่ใส่ก็ได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว ต่อไปสำหรับการใส่รูป cover หากไม่ต้องการหา ยู อาร์ แอล คุณสามารถพิมพ์คำสั่งพร้อมกับอัปโหลดรูปลงไปได้เลยดังคลิป ต่อไปสำหรับการใส่ข้อมูลโปรไฟล์เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ ให้ไปที่เมนูจัดการโปรไฟล์บนเซิร์ฟเวอร์และเลือกเซิร์ฟเวอร์ หากไม่ขึ้นรายการให้กดปุ่ม reload และรอสักครู่ หลังจากเข้ามาที่หน้าตั้งโปรไฟล์ ให้ใส่ข้อมูลตามต้องการได้เลยเสร็จแล้วให้กดปุ่มบันทึก โดยบอทจะนำข้อมูลของแบบเฉพาะเซิร์ฟมาแสดงก่อน หากข้อมูลช่องไหนไม่มีจึงจะไปดึงแบบสาธารณะมาแสดงค่ะ หากต้องการลบข้อมูลที่ใส่ลงไปให้ทำการเว้นช่องว่างไว้แล้วกดบันทึกค่ะ